เฮ้ยพี่น้อง ฝนตกเย็นดีดี ฝนตกคิดฮอดน้องมิลี่ได้บาดนี้ <laughs> ฝนตกแล้วพากันไปกินข้าวถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งจ้ะอาหารแบบแบบว่ามื้อแรก อาหารวันแรกของเรา มื้อแบบว่าที่เป็นแบบว่า เป็นมื้อน่ะนะค่ะเป็นคาบจริงๆ <laughs> ตอนนั้นกินเหล่นซื้อก๋วยเตี๋ยวนะน้องนุช <laughs> ตอนนั้นกินก๋วยเตี๋ยวเลยเปิ้นเบิ่งเนี่ยพี่น้องหลานชายเบิ่งเนี่ยโอ้ยสูงกว่าป้าอีกเดียว
โอ้ยว่าเด้อไปย่อมผมเด้อนั่นว่า ย่อมผมเด้อได้ดอกนี่โอ้ย
โอ้เดียวสูงกว่าป้าอีกว่าป้าสูงแล้วเออ
มาสูงกว่าป่าหลายแท้
สูงกว่า
เบิ่งติล่ะสูงกว่าตั้งหลายเด้อตอนนี้
เดี๋ยวไปยืนเรียกว่า
เออ ตะกี้เนี่ยตัวน้อยๆซ้ำนี่ตอนป้าเลี้ยงตอนไปอยู่กับแม่ยายสวย
เดี๋ยวนี่ไปยืนกับป่า
ไอ้แดนได้มั้ย
ไปยืนกับป่ามัน
อันเขาก็ตื่นเลยพากันนั่งมาตั้งไกลเด้พี่น้องนั่งมาตั้งไกล
ตื่นไป
โอ้ยสัมป่าตัวนี้
นี่เสียงดังมึงดู
ดูสีเราดิ
ว่าเออเออไอ้แดนสีสีสูสีนี่รุ่นเดียวกันกับเมลี่รุ่นเดียวกัน ลูกไอ้นุ่น น่ะเดไปบ้านเฮา มาไปพากินอาหารซีฟู้ดพี่น้องค่ะอันนี้คือเมนูหลักๆของวันนี้นะคะ น้องสาวเบิ่งไว้ให้มันสิเป็นจังได <laughs> สิสมคำล่ำลือบ่มาจ้า
ไปกินน้ำปั่นนะเสียงบ่มี
ต้องกินยาแก้แพ้ทุกมื้อ นี่ตัวนี้เนี่ยเป็น ร้านเจพึ่งมาสันมันมีหลายหลายร้านจ้ะ หลายเจเข้าห้องน้ำบ่เดียว หาดนาหาดเลยเนาะหาดยังน้องนุชเขาเอิ้นแถวนี้
สุชาดา
หาดสุชาดา ฟังข้างนอกแล้วเฮาเออ เอาไปเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำบ่เดียวเดียวแดน อืม นี่จ้ะแถวนี้เต็มเลยค่ะ หลายร้านพี่น้องเอ้าแต่ว่าร้านนี้เนี่ยหลายกว่าหมู่น้องนุชเด้อโอ้ยร้านอื่นเงียบร้านนี้หลายกว่าหมู่พี่น้องเพิ่น เพราะว่า บ้านนุช เขามาย่างเลย ไปจองโต๊ะเลยแดน ไปสั่งเดี๋ยว เออเดี๋ยวเขาไปสั่งก่อนเขาจังย่างเนาะน้องนุชนี่พี่น้องเขาเขารีวิวกันหลายไอ้นุชว่าน้องสาวว่าก็เลยอยากให้พี่ให้มากินพอไส้มากินซีฟู้ดนะพี่น้อง มากินซีฟู้ด แบบว่าซีฟู้ดอยู่นี่มันแซ่บมันนัวมันว่าคือทางพุ่น หนึ่งสองสามสี่ห้าจ้ะ ห้าที่นะคะ
แต่ก่อนมันเป็นขายขายของเนาะเรือมาจอดนี่นี่
ฮะ แม่นบ่ เออข้อยจำบ่ได้ เพิ่นว่านี่บ่เพิ่นให้เฮานั่งนี่บ่อืม พี่น้องติดอันนั้น ติดทะเลนะคะติดริมทะเล นะ
หมด
แม่นว่าเสียงงาม
โอ้แสงงามนั่น หลานชายรอบอยยิ้มหวานด้วยอันนั้นหลานสองคนนี่
ยิ้มหวานแน่
<laughs> รอนี่นั่นเป็นบ่าวแล้วนั่นหลานนั่น
เอาอะไรอีก
เอ่อ
แล้วนี่เอาอะไร
พวกกุ้งเผาน่ะแม่นุช
เอาอีกบ่กุ้งเผาลูก
เออ
เอาแต่ป้าสิกินอยู่กุ้งเผา
กุ้งเผาเออกุ้งเผา
อืมกุ้งเผา
โลนึงบ่
อาหารสดๆพี่น้องค่ะ
รอถ่ายแล้ว
<laughs> มีปูกำลังไต่อยู่นะเห็นบ่กำลังไต่อยู่ ปูปู ฝั่งนั้นมีกุ้งไหมหรือมีแต่ปู อืม นี่แหละจ้ะ มันได้บรรยากาศกว่ากันเนาะแต่ถ้าเป็นแถวบ้านเฮามันจะบ่คือทางปุ่นเพราะว่าบ้านเราจะนิยม จะนิยมซีฟู้ดกัน นิยมซีฟู้ดกันมากกว่าทางนู้นจ้ะ อืมกุ้งสดๆ ทางหมุนแม่นวะ นิคมมาตาพุธ ทางหุ่น อืม กินอาหารทะเลริมทะเลจริงๆพี่น้องนี่ก็คือทะเลจ้ะ ริมทะเล ดีหน่อยฝนไม่ตกเลยมาถึง ตอนขับรถมานะฝนตกพี่น้องอืมหุ่นฟ้าเหลี่ยมแป๊บๆโอ้ย อันเรื่องกินอาหารทะเลนี่บ่ต้องคิดฮอดไมเคิลกับเมลี่เด้อจ้ะเพราะเพิ่นบ่กิน เพิ่นบ่เพิ่นบ่มักอะนะถ้ามันมาก็คือบ่ได้พามาดอก มาก็คงจะกินแต่ข้าวผัดน่ะนะเออกินข้าวผัดถ้ามันสิกินพวกอาหารทะเล
กินแต่ของแห้งๆ
เพิ่นระวังเรื่องท้องท้องเสียเร็ว แต่ว่าของเฮานี่โอ้โหแซ่บเพราะเฮาเคยกินแต่ไหนแต่ไรนะอืมคนคนก็หลายเลยจ้ะร้านนี้
รู้จักว่า
นี่เมนูน้องแดนเมนูแดนนี่ทะเลถังมาสั่นพี่น้องค่ะ
ทะเลถังคือหยังก่อน ไหนวะ
แม่นอยู่บ่แดน
แม่นเด้อเดี๋ยวมัน
อืมเป็นตาแซ่บแท้แดน อันนี้ยำหยังกะนุช
สามเกลอ
ยำสามเกลอ หรือสามไข่
สามไข่ดิเออ
เออยำสามไข่นี่
เอาเอาให้พ่อให้
ยำสามไข
ไข่เดียวไข่ปลามีเสือด้วย
่ อืม
ไข่แมงดา เอาอีกบ่ลูกเอาอีกก่อนบ่
เพิ่นจะมีถุงมือมาให้พร้อมไหมจ้ะร้านกำลังสิใส่อยู่
แดนเอาเขาบ่
<laughs> แดน
แดนเอาเขาบ่ ท่านเดี๋ยวเอา
แดนเอามาโชว์เบิ่งแดนใส่ถุงมือน่ะ
เด้
บ่ใส่บ่ได้เอาเดี๋ยวบ่ใส่บ่เดี๋ยว
ใส่บ่คาใจเด้อตอน
มันต้องใส่มือกินมันเนี่ยเขาเลยเอาถุงมือมาให้เอากินแล้วอีน่ะเด
เอาปวดตัวนี้ห้าม
เออมันจะมีข้าวโพดถ้ามันอันทะเลถังนะ
เอามาแนวละ
อันนี้เป็นต้มยำพี่น้องจ้าเพิ่นว่าอยากสดน้ำร้านว่าซั่นร้านว่า
เอาไปนะ
เอาแบบนี้ก็ได้ต้มยำ เพราะว่าจะได้หลายๆอย่างอะนะจ๊ะมึง
โอ้
อืมอันนี้ยำกินกินกินอืม
กินก่อนว่าจะเป็นยังไงดิ
ไปสิเรียนเนาะ
พี่แดนพี่แดนข้าใส่ถุงมืออยู่
อืมผมผมบ่ดอกเนาะ
เลย ปาดมันจะเบิ่ง
ปูปูเฮ้อให้อันเนี้ยปู
เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยว
เออเอาเลยแดนนี่ลุยใส่ถุงมือแบบนั้นดูดลุย ค่อยๆใส่ถุงมือเพราะมันจะไม่เปื้อนนะ โอ้นี่พี่น้อง อันนี้
อ่ะเดี๋ยว
อันนี้หมึก
ดีเด้อ
หมึกนึ่งมะนาวแม่นบ่น้องโนดฉันลืม
แม่น
เออหมึกนึ่งมะนาวพี่น้องหมึกหมึกไข่อู้เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
หมึกไข่นึ่ง
อืม
กินกิน อันนี้ปูแกะ
เดือนเพิ่นมักสะใจดอก
เออ อันนี้ปูแกะ
เดี๋ยวต้องเอานี่เปลี่ยนไปทาง
ปูแกะมีน้ำจิ้มด้วยค่ะ น้ำจิ้ม
อ่ะแดน
แล้วก็
เอาตังค์เพิ่น
นี่เรามีสวยเนาะ
อืมแม่
มีสวยอยู่
แม่น
<laughs> กิน
คือกันเนาะ
<laughs> นี่คือยำเออ
กินบ่ดอกกินยามใดเพิ่นท้องเสียตลอด
เออ
เนาะ อีสอดมืออีหลี
ลองเสียของไป
อืมไข่
เออ
อืมนี่
ปูเพิ่นแกะมาเรียบร้อย เอาแล้วจ้า เอาแล้ว
เออ
เอาแล้ว
อิ่มเลย
อืม
รุ่นหมู่อยู่เด้
เป็นได้นะเด
เดี๋ยว
แซ่บปะ
อืม
แซ่บอยู่เป็นปะ
หวานยิบเลย
จิ้มแซ่บ
น้ำจิ้มแซ่บแมันปะอืม แซ่บสมคำสมคำล่ำลืออยู่เป็นปะ
เนื้อแบบ
<laughs> เอาเดียวจิ้มเดียว เออ
สดมาก
เออ แซ่บสมคำล่ำลือปะ
นี่
เดียวเดียวรีวิวเอาเดียว
บ่ได้อวยเด้อ <laughs> เดี๋ยว จิ้มจิ้ม
แซ่บปะ อืม เป็นยังไงร้านหน่อยแซ่บปะ
บ่ทะเลถัง
แซ่บครับ เพิ่นมักทะเลทางผู้ใดเห็นบ่แล้ว
อืมก็ถึงเขาเขา
เออกินทุกชิ้นเลยน่ะโอ้เยี่ยมมากเลยเดียน
เอาไป
เปลี่ยนกับอันนี้ไป
อืม มึงไอ้นวดว่าอัน
เนื้อหวานเดี๋ยวเด็กน้อยสิติดใจ
ยำสามไข่นี่แซ่บๆมาซั่นเนาะ
ปู เออยำสามไข่ก็แซ่บก็แซ่บอีหลีล่ะ
อืม แซ่บ
ว่าทุกเมนู
อืม ปาดปาดปาด
คุณยี่มาสั่งไปคุณนี่
อืม
พวกนั้นสิมากินบ่
พวกนั้นมา
เขาสิมากินอยู่บ่
มาอยู่ดอก
อืม มื้อนี้มีแต่ อั่น ครอบครัวที่อยู่ระยองจ้ะมื้ออื่นจั่งสิเมือบ้านไปอยู่ครอบครัวยโส
เดี๋ยวนี้ได้เป็นเรื่องหนึ่ง
คุณยามเสร็จธุระแล้วจั่งสิพากันมาเที่ยวอีกรอบเหมือนหมดซุคนนั่นนะจ๊ะ อันนี้คือแบบว่าไอ้ที่อยู่ระยองน้องสาวคนคนคนติดกับชายนะคะเอ้อบ่แม่นคนสุดท้องค่ะคนสุดท้องแล้วก็ลูกชายเพิ่น
เออ
อืมแฟนเพิ่น แซ่บพี่น้องคะมา
แซ่บทุกเมนูแซ่บบ่เดียวแซ่บทุกเมนูบ่
แซ่บแซ่บเนาะ อืม
แม่นบ่ต้มยำบ่ เดี๋ยวต้องลองหมึกไข่นึ่งนึ่งมะนาวเด้อ
อือฮึ ฉันสิลองอันนี้ใช้เดียว
เออลองลองเบิ่ง กินหลายๆ
อืมไอ้นุชว่าน้ำจิ้มเพิ่นแซ่บนี่ปูแกะเพิ่นแกะมาเรียบร้อย
ปูก็หวานหวานเด้อ
อืมปูก็หวาน อืม
เนื้อนั่น
หือหือดู อร่อย
มันหนีบอยู่
<laughs> บ่บ่เป็นหยัง อืมแซ่บเนาะ
แซ่บอีหลี
กุ้งโอ้ไอ้ปูเพิ่นสดแรงปูหวาน
ปูแบบหวาน
นี่โอ้โห
ปูหวานปูหวานแซ่บมากเลยน้ำจิ้มเพิ่นก็แซ่บอิหยังก็ลูก
บอกใส่
หือ
บอกให้ใส่ถุงมือเออ
บ่
ไม่อยากใส่
โอ้บอกอ้ายใส่ถุงมืออ้ายบ่ใส่เอออืมแซ่บน้ำจิ้มเพิ่นแซ่บเนาะ
อืม
เราเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บดี
มีน้ำแซ่บ
น้ำหยัง
อันนี้มันหวานบ่
น้ำกุ้งอันทะเลถังมาดิ
ปวดทั้งหมดมักกิน
แซ่บนี่ยำนี่แซ่บๆพี่น้อง
สิเบิดแล้วเด้
เออจะหมดแล้วมีไข่อะไรบ้างน้องนุช
ไข่ปลาเรียวเซียว
ไข่ปลาเรียวเซียว
อืม แล้วก็อีกไข่ไข่แมงดา
ไข่อะไรอีก
อีกหนึ่งไข่อีหยังวะ
<laughs> จักอีกหนึ่งไข่ไม่รู้แต่ว่า
กินแล้วกินลงไปแล้วยังบ่รู้
ยำสามไข่เนี่ยค่ะแซ่บๆเนาะมันจะปุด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 ซะหรอ
ไข่อีกไข่ ไข่อีหยัง
โอ้นึกว่าสามไข่ยำสามไข่
อืม อืมยำสามไข่แซ่บ
ไข่อีหยัง
ปุดปุดเออคนร้านข่อยเราใส่ถุงมือหอมพูนี่เอาอีกว่าลูกถังหนูน่ะทะเลถังหนูนะเอาง่ายจานโลดนะนี่ง่ายจานเอาเดียว
น้ำแซ่บเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้
เออ อันนี้เพิ่นมักนี่แฮนข้าวโพด <laughs> อืม
เออเขาบอกนี่น้ำมันสุกน้ำแซ่บเลย
อีกไข่หนึ่ง
หอยตัวนี้ลูกหอยหวานแซ่บเลยเดี๋ยว
อีก
นี่นี่นี่ยำสามไข่นี่พี่น้องแซ่บแซ่บมันปรุดปรุดปรุดดี
ไข่ปลาเรียวเซียว
อืมส่วนใหญ่คนอังกฤษเขาบ่ค่อยมักหมายถึงว่าแต่ค่อยเว้าว่าบ่ต้องคิดฮอดพ่อใหญ่ใหม่เด้อเพราะว่าเลาบ่มักอาหารทะเล
อืม
<laughs> อืม
อืมเห็นบ่แล้วสั่ง
ถ้ามาก็สิข้าวผัดแค่นั้น
กินได้
เออเออ
อืม
ของแห้งๆ
แม่น
ของแห้งปลา
ไม่เรียกก็กินกุ้งชุบทอดมันกุ้งบ่
เออทอดมันกุ้งแค่นั้นน่ะ
อืมพวกเนื้อแดดเดียว
อืมถ้าปลาจั่งซี้เพิ่นกินอยู่
ปลาทอด
เออปลาทอด
มื้อกัน
นี่อยากก็กินอีก
อืมมีก้างก็สิมาเป็นอีกมันมีไข่อะไรบ้างคะ
มีไข่ปูนะฮะแล้วก็ไข่ปลาเรียวเซียวแล้วก็ไข่แมงดาครับ
อ๋อ ไข่ปูโอเค
โอเคขอบคุณมากค่ะไข่ปู
จ้ะ กำลังคิดไข่อะไรปู
<laughs> ไข่ ไข่แมงดาแล้วก็ไข่ปลาเรียวเซียวบ่
ปลาเรียวเซียวอันนั้นสอง
ปลาเรียวเซียวมันเป็นแนวใดน้องนุช
นี่ดิ
หมายถึงโตจริงมันน่ะ
โตมันน่ะ
โตจริงกับลูก
<laughs> ได้ยินแต่เขาว่าติ
เรียวเซียว
น้องนุ่นนี่ก็มานำมานำเขาเดะนี่มานำมานำรีวิว <laughs>
ในวันว่ากินหารอบแล้วสิ
อืม
เคยไปกินตลาด
เพิ่นเคยกินร้านพู้น
เจนิ่ม
เจ๊นิ่มกับกับอันนั้นเพิ่นนั่นกับที่ทำงานเพิ่นหือแซ่บไหมเนาะอืมร้านใส่ถุงมืออืม <laughs>
เออ
แม่นมีแต่หนวดกับหัว
น้องนุชแกะกุ้ง มันนายแดน แกะแดนเออเดี๋ยวมันแดนหลงซื้อหลานนี่อย่างนี้เดียวแดนดิว ดิวอีก ต้นกล้าแต่มันเป็นตัวเด็ก พ่อใหญ่ดมอีก <laughs> เนื้ออะไรปะอืม
จะได้อยู่เดี๋ยว
แต่ว่าน้ำ
นี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกิน
จิ้มนี่
เสียดายเลย
อันนี้นะ
แต่น้ำจิ้มนี่สุดยอดเลยมันแบบว่า
แซ่บดีได้รส
กลมกลมแซ่บได้รสชาติ อมเปรี้ยวอมหวาน อืมกินให้มันเป็นแซ่บในน้องนุช <laughs> อะเดี๋ยวจะกินมันจะแซ่บมันปะ <laughs> แซ่บบ่นะเด เอาน้องแดน
เน้นเป็น
แดนชิมมึงแดนเอาเดียวหลงซื้อตลอด เออดูดหัวมันเดียว โอเคอยู่นะเดียวเนาะ อืมน้องแดนกินหยังวะหัน
ปลาหมึกครับ
หนูกินปลาหมึกแซ่บบ่อืม เดียวกินจนหมดมีน้องเพิ่นมัก
เดี๋ยว
กุ้งโอ้ยแดนนี่แดนนั่นเดียวนะพี่น้องได้หลงซื้อ อันเพิ่นมักทะเลถังน้องแดนเป็นคนสั่งเพิ่นก็กินจนหมด เพิ่นรับผิดชอบมีขนาดเพิ่นเนี่ย กินอิหยังอีกบ่ลูก เมนูต่อไป <laughs> บ่ฮู้ว่าซั่นเดียวแดนว่า กินไปเรื่อยๆ <laughs> อืมแกะ แกะเบิ่งหนูใส่ถุงมือน่ะ ถนัดบ่ มันลื่นบ่ บ่ติโอ้ดีจังล่ะเนาะ ตอนแรกนึกว่าเป็นผงอีหยังบ่ได้เบิ่งกันคักอะนะนึกว่าผงสิใส่ <laughs> ใส่อีหยังแล้วน้องนุช <laughs> เพิ่นเลยว่าถุงมือว่าซั่น
แล้วก็ซอส
เออนึกว่าซอสหรือผงอีหยังนะ
โนซอสน้ำจิ้มวาซาบิบ่
เนาะลืมบ่ได้เบิ่งคักเพิ่นเลยว่าถุงมือครับว่าซั่นโอ้ดีๆๆมีถุงมือให้พร้อม อืม แซ่บหลายสมกับมาไกลอยู่ <laughs> เป็นไดยำต้มหนูโอ้ไอ้ตำของหนูนั่นเอามาชิมแหน่เนาะ ตำมาชิมดู อันนั้นร้านน้องเดียวสั่งตัวนั้น น้องเดียวสั่ง เออเทออกก็ได้ เกี้ยงนี่นะเขาเอิ้นว่าเกี้ยงตินลินจ้ะเกี้ยงตินลินดีอยู่
จ้างก็บ่เหลือเสียหัวยัง
เออ <laughs> ดีเห็นว่าเขาสั่งแล้วแต่ต้องกินให้มันหมดแบบนี้ กลับมาเราก็มาทานของหวานด้วยผลไม้ทุเรียนนอกฤดูที่เราซื้อมาจ้ะ รสชาติโอเคแต่ไม่ perfect จ้ะไม่เป็นไรตอนนั้นพูดเรื่องอาหารทะเลสู่ฟังเนาะค่ะแต่ว่าไม่ไปโปรดเออไปกดโหมด slow motion ได้ยังไงก็ไม่รู้พี่น้องเลยมา cover เอาเล่าสู่ฟังว่าร้านที่เราไปกินอาหารทะเลนี่คือให้สิบส่วนสิบเลยสำหรับตัวเองเนาะค่ะรสชาติดีสดแล้วก็อร่อยน้ำจิ้มอร่อยราคาโอเคมากๆเนาะค่ะสั่งเยอะๆนั่น สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ถือว่าคุ้มนะนะพี่น้องค่ะไปแล้วพี่น้องมาแชร์ประสบการณ์เวลากลับไทยเนาะค่ะว่าเราทำอะไรกันบ้างนะนะพี่น้องจ๋าไปแล้วค่ะบ๊ายบาย